นี่ คงจะเป็นหญิงโชคร้าย
หมู่บ้านไปชุย
น้ำ น้ำ
อ่ะ ดื่มสิ
ข้าอยู่ที่ไหน
ที่นี่เป็นบ้านข้า
ขอบคุณที่ช่วยชีวิต ผู้มีพระคุณ ข้าขอถามนามของท่าน
อย่าเรียกข้าแบบนั้น ข้าชื่อหลี่เว่ยหยาง แล้วเจ้าล่ะ
ข้าชื่อซินเอ๋อ
ทำไมเจ้าจึงเดินทางคนเดียว บ้านของเจ้าอยู่ไหน ครอบครัวของเจ้าคงเป็นห่วงเจ้ามาก ซินเอ๋อ
ข้าไม่มีบ้านอีกต่อไปแล้ว
เว่ยหยาง
ฮะ ท่านนะ
หลี่เว่ยหยาง ข้าให้เจ้าไปเอาน้ำมาล้างลานบ้านมัวทำอะไรอยู่ที่นี่ อู้งานเหรอ นี่เจ้า แล้วนี่ใคร
นางเป็นลมอยู่ตรงทางเดิน ข้าก็เลยพากลับมาบ้าน
แหมใจดีจริงๆเลยนะ จะเป็นกาฝากบ้านข้ายังมีหน้าพาคนมาอีกเหรอ จะเลี้ยงนางยังไง
ท่านนะ กรุณาด้วย นางน่าสงสารมาก ข้าขอร้องนะท่านนะ
เฮ้ย
ให้นางอยู่เถอะนะ
นางน่าสงสารเหรอ ข้าไม่น่าสงสารหรือยังไง เจ้าเป็นคนพานางมาแล้วเจ้าจะเลี้ยงนางไหม งั้นเอาเงินมาให้ข้าเลย
ท่านไม่ต้องจ่ายค่าอาหารนางหรอก
แหม ข้าไม่ต้องจ่ายค่าอาหารของนางเหรอ งั้นเจ้าก็เอาเงินมาสิ เอาเงินมา โอ้โห เอาเงินให้ข้าเอามาสิ อุ๊ยตายจริงนี่มันหยกน้ำดีเลยนะเนี่ย
ท่านนะท่านเก็บไว้ก็ได้
แหมเจ้านี่มันตระหนี่จริงๆเลยเจ้ากินของดีไปต้องเท่าไหร่แล้วทำไมเจ้าไม่ยอมมอบของแบบนี้มาให้ข้าแต่แรก
มันเป็นของที่ท่านแม่ให้ข้าเอาไว้นะ
โธ่เอ้ยแม่จะให้ของดีขนาดนี้เลยเหรอเจ้ายังมีอีกไหมล่ะเอาออกมาสิ
ไม่มีอีกแล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ยไม่มีแน่นะฮะไหนพูดอีกครั้งสิ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วงั้นเหรอฮะเจ้าซ่อนอะไรไว้ฮะ
พอได้แล้ว
น้อยกล้าดียังไงหลอกข้าหยุดหยุดนะหยุดตรงนั้นข้าจะตีเจ้าหยุดเลยหยุดเลย
ไม่มีแล้ว เลิกตีข้าเถอะท่านนะ
น้อยอย่าไปไหนนะหยุดอยู่กับที่
ท่านนะ พอเถอะ
ไม่มีเหรอพูดอีกทีสิฮะ
หยุดตีข้าได้แล้ว
น้อย
ท่านนะ
จะเป็นไรไหม
ข้า
กล้าดียังไง ข้าจะสั่งสอนท่าน หากท่านไม่หยุดตีนาง
จะสั่งสอนข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครคุณหนูบ้านไหนหรือว่าเป็นองค์หญิงโธ่เอ้ยส่วนเจ้าน่ะอย่าคิดว่าข้าไม่กล้าตีเจ้าเพราะว่าเจ้าเป็นลูกเสนาบดีอยากลองดีเหรอ อยากลองดีใช่ไหมมาสิมาดูว่าข้ากล้าไหม นี่ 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 เจ้าจะสั่งสอนอะไรข้า ดูสิใครแข็งแรงกว่ากันวันนี้เจ้าตายแน่อ้อ ข้าจะ ให้พวกเจ้าอดตาย